เอาดิ้นกันเสียงหลงเลยครับ โอ้โห เอา เอาไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยครับดิ้นทั้งคู่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เฮ้ยลุย ลุย โอ้เอา เอา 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 มาครับน้องเป้ยมาแล้วครับ โอ้โหงานวันนี้ต้องบอกว่าทรหด ต้องใช้ความอดทนไม่เบาครับเอาเอา ยังไงยังไงเฟืองเต้ เอาเฟืองเต้สู้หน่อย เอาเอาดูเลยฮะโอ้โหทางมันลื่นครับ โอ้ย โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถดั้มเทดินกันอีกแล้ว โอ้โห ฝนตก ก็จะลื่นกันหน่อยครับ คันไหนที่เป็นโฟวินก็ดีหน่อยนะครับคันไหนที่ไม่ใช่โฟวิน มีงานเข้าแน่นอนวันนี้ เอาเอา ถอยครับถอย คันนี้สูงใหญ่มากครับ โอ้โห ทางหน้าฝนนี่ต้องบอกว่า น่ากลัวครับ <laughs> ยกดั้มเลย แต่เวลาแล้วเรายกดั้มกันเลยครับดูสิฮะทางโอ้โห นี่ครับ ลื่นครับลื่นแน่นอน เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้โหแน่แน่แน่มีล้อฟรีด้วยครับแม่คันนี้สูงใหญ่มากครับ เดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปนะครับ เอาเอาเอาฟรีครับฟรีครับเอาวืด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  <laughs> ฝนตกมาเมื่อคืนครับโอ้โห วันนี้งานเข้าแน่นอนนะรถดั้มมีฮะมีลื่นแน่นอนครับดูครับฟรีแล้วครับฟรีเอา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  โอ้โห สุดยอดเอา เดี๋ยวเรามารอชมคันต่อไปนะครับ งามแล้วครับ แย่หัวเข้ามาติดจึกเลยครับ มันลื่นครับพี่น้องครับมันลื่น ปาด โอ้โห แย่หัวเข้ามาหน่อยเดียวติดไปแล้วครับ มี สายเบลไหมมีสลิงไหม เอาแล้วฮะ จะให้ยักษ์ใหญ่คันนี้ลากครับ
ติดเปล่า ติดครับ ติดยังครับปีอ่ะ เฮ้ยแล้วเอาของลากเขามา ของไล่กันที่อย่าบอล
โอ้โห ดูดิครับ
ต้องกินร้อยสิบปี
ยุบไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขอดูข้างนี้หน่อยครับ ปาด โอ้โห ล้อมิดไปแล้วครับ ทำยังไงกันดีแล้วครับที่นี่ครับพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนร้อยไหม
อ่าเปลี่ยนรอยครับเปลี่ยนรอยนะฮะ น้องบอลเบี่ยงขวาไปครับเบี่ยงขวาไป
ไปไหนต่อ
อ้าวงามเลย แค่จะเบี่ยงคิดที่จะเบี่ยงก็เบี่ยงไม่ได้ซะแล้วครับ เอาเอา เอาว่ายังไงน้องบอล เบี่ยงขวาขึ้นเบี่ยงขวาขึ้น เฮ้ยลุย ลุย โอ้เอา เอา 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 เอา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 เฮ้ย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  โอ้โห เอาอย่างนี้เลยดู
แรงมันจะลงไปเรื่อยๆมั้ง
เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้าท่อฮะเสียงดีจริงๆครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ฝีมือสุดยอดเลย เร่งใจขาดเลยครับ แม่ไปแล้วฮะนู่นฮะ เดี๋ยวเราจะดูรถคันนี้ดึงกันครับ จะต้องใช้สายเบลดึงนะครับ ให้โฟวินลากครับ ส่วนน้องบอลก็เอา ดินไปเทก่อนครับ มาครับน้องเป้ยมาแล้วครับ อ๋อนิสสันฟรอนเทียครับ ลุยครับลุย ลุยครับลุยเข้าไปแล้วครับลุย โอ้โหงานวันนี้ต้องบอกว่าทรหด ต้องใช้ความอดทนไม่เบาครับเอาเอา ยังไงยังไงเฟืองเต้ เอาเฟืองเต้สู้หน่อย อ้าวเฟืองเต้ครับเฟืองเต้ครับโอ้โห อ๋อ โอ้ย เฟืองเต้ครับเฟืองเต้ครับลุยกันใหญ่เลยครับโอ้โห เอาน้องบอลก็ยังดิ้นอยู่นู่นครับ ดูฮะ ดู เอาฮะน้องบอลก็ยังดิ้นเดินหน้าถอยหลังอยู่ครับ เอาเอาดูเลยฮะโอ้โหทางมันลื่นครับ โอ้ย โอ้โห พอ <laughs> โหดูทางเลยครับ สุดยอด เอาฮะ เอาว่าไงเอาดีหน่อยเอาดีหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันลื่นครับมันลื่นโอ้โห เอา ดูครับ เอาดิ้นกันเสียงหลงเลยครับ โอ้โห เอา เอาไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยครับดิ้นทั้งคู่ครับ เอาครับขึ้นไหม ขึ้นไหมโอ้โห ฟังเสียงเครื่องครับ <laughs> ฟังเสียงเครื่องครับ ไม่ขึ้นครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับเอาสู้หน่อยเฮ้ย โอ้โหดันเครื่องเสียงเหลืองเลยครับ เสียงหลงเลยครับ โอ้โห โอ้โห อ๋อ ว้าวเอาดำเลย เรียบร้อยครับโอ้โห แต่ละคันแต่ละคันวันนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยแน่นอนครับดูทางเลยครับ นี่ครับน้องบอลครับ ก็ยังดิ้นไม่ไปไหนเลยครับดูสิฮะโอ้โหทาง ทีมงานนี้สู้กันจริงๆครับสุดยอดเลยฮะ นี่ครับหน้าฝนครับก็ต้องลุยกันหน่อยครับหน้าฝน อ้าวจะไปไหนล่ะครับ เอาตรงไหนดี
เปลี่ยนมาฝาเลย ก็ได้ง่ายๆ
มันไม่ไปครับมันไม่ไปครับ ขนาดหักล้อแล้วมันไม่ไปครับ
นี่เลย
เอาเอา เอาไปอีกครับไปอีกน้องบอลไปอีกครับ เอา ไปให้ได้ต้องสู้ให้ได้ อึ๊บโอ้โห เหนื่อยหน่อยครับวันนี้ครับโอ้โหขนาดดอกยางใหญ่ๆนะฮะ อ่ะน้องเปยก็ยังติดอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหติดกันบัวพันเลยครับสองคัน ไอ ถึงแล้วเอาโอเคดำเลย เอาน้องเป้ยก็ยังดิ้นอยู่ครับรถเปล่าๆรถเบาๆนะฮะดูดิฮะ งามเลยครับอย่างนี้ต้องโฟวินซะแล้วครับ อืดอืดอืด โอ้โห โอ้โห เอาน้องบอล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห สุดจริงๆครับน้องบอลเรานี่ เอาถ้าเดี๋ยวเรามาดูคันที่จะต้องลากกันนะครับ